ผักค่ะ วุ้นเส้นค่ะ มีลูกชิ้น มีมะระ มีเห็ดหอม มีเนื้อเปื่อยแล้วก็เลือดเป็ดค่ะ น่องเป็ดจ้ะ ตีนไก่จ้ะ <laughs> ซึ่งมันก็สิมีที่มาว่าก๋วยเตี๋ยวรวมมิตร มะระสดค่ะ ขึ้นฉ่ายแล้วก็กากหมูทรงเครื่อง ขวนสวดจูนพูนอยู่พี่น้อง บีบบักนาวลงไปค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บกันเลยค่ะ สิบ่คนหลายเพราะว่ามันสิบ่งาม <laughs> พวนพี่น้องพวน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 ก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรวุ้นเส้นค่ะ สดหอนๆมีแห้งยาวงิวสวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ทักทายวันหวยออกค่ะ ซื้อเลขตัวไหนคะ งวดที่แล้วบอกว่าสิบ่ซื้องวดนี้ ซื้อเอา <laughs> บ่บอกแต่ว่าตัวไหน จ้ะลูกชิ้น เนาะ ที่เรียก ก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรเพราะว่า ลูกชิ้นหมูตีนไก่ สะโพกเป็ด ค่ะ ร่วมมิตรกันไป อันนี้มะระตุ๋น มะระสดก็มี ถามว่าเบิร์ดบอบ่เบิร์ดค่ะโอ้ย ใส่มาหลายๆยามอัดคลิปมันก็เบิ่งกิ๊บเก๋เนาะ ฮ้อน เห็ดหอมเลือดเป็ด ผักนี่ มา ยอดฟักแม้ว ยอดผักหวาน อ้วน โอ้ยเนาะ คือบ่ได้ดังใจแท้เนาะ อู้ ตอนนี้เนื้อติดมันจ้ะพี่น้อง กินแน่นๆ กินแล้วแล้วก็สิไปรุ่นเลข รุ่นข้ามประเทศ รุ่นข้ามทวีปเลยเด้ ว่าบ่ได้ละใจมันหัก ฮู้อยู่ ว่าบ่ได้รวยนำเลข เฮ็ดได้ล่ะ ก็ให้ซื้อแหน่ บ่ได้ซื้อคู่งวดดอก เนาะ จ้ะ ผักมาเจิมนะ ผักหวานหน่อย ผักแมวข้างหน้า อ่ะ ตบท้ายตีนไก่ด้วยค่ะ กินนี่มัน